สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nuttich นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป recap ค่ะ recap จากอัลบั้ม One Mil EP 1 ของนัทที่นัท reaction ไปทั้งหมด 3 เพลงนะคะ นั่นก็คือเพลง One of One On My Own แล้วก็ Fuck It Up ค่ะ เมื่อกี้ตอนที่นัทฟังนัทจดเลยว่าเพลงไหนนัทจะพูดถึงอะไรมั่ง เพราะว่าแต่ละเพลงมันมีจุดเด่นที่นัทชอบต่างกันนะคะ One of One สิ่งที่นัทชอบเลยนะคือฉันชอบ hook มาก เออแต่ทุกคนกลิ่นแอร์ของ beat 3 beat นี้คือเท่มากและคือ hook ของ One of One คือเท่มาก Look at me now ชีวิตกูสบาย Get high in the mansion She wanna drink my kid เอ๊ะ เธอทำมันเหมือนเธอมี passion นะ นอกจากมันจะลงคำเหมือนแล้วมันยังลงเสียงอาตามเงี้ยโคตรเท่เลย ทุกจังหวัดที่กูไป Pistol packing never lacking เขาพกบางสิ่งไปด้วยไม่เคยขาดนะคะ พวกแม่งยังคง capping and my money they keep adding up คือพวกแม่งยังคง capping แต่ว่าเงินกูแม่งก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไง เออ ตรงนี้เท่ ไม้กางเขน ไม้กางเขนมาตัวกูโค้มหัด พวกมึงยังไม่ cool บอกให้พวกแม่งค่อยๆ go up ทำไมเนี่ยพยายามจะแบบเรียนยังไงก็ไม่เท่เท่าอ่ะ 1MILL เป็นคนที่ปล่อย rhyme กับ beat ให้แม่งไปในทางเดียวกันได้สวยมากอะ ยายา ฮ่าฮ่าก่อนจะกินสเต็กกูเคยแดกม้ามา เออตอนนี้กูแม่งใส่พราดา แดนเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ปล่อยมาแบบ verse เดียวนะคะ คือถ้าแม่งมาสักสอง verse คงโคตรมันอะเพลงนี้นะชอบ beat และก็ hook มากๆ และจะพูดถึงเพลงต่อไปด้วยเพราะเพลงต่อไป hook คือเดือดมาก On My Own นะคะ แบบนั้นร้อนเปิดพัดลมก่อน ขออภัยสำหรับเสียงพัดลมด้วยนะคะ คือร้อนมากเดี๋ยวกล้องจะน็อกเอานะเพลงที่สองเพลงที่นัทชอบ hook ที่สุดนะคะ นั่นคือเพลง On My Own นะคะ เพลงนี้คือลงเสียงเดียวกันทั้ง hook เลยนะนัทจะบอกว่า rhyme 1MILL กับ beat อันเนี้ยคือโคตรได้อะอะไร counting cash พวกแม่งไม่ต้องโอน ก็คือกูชอบนับเงินสดอะไม่ต้องโอนมาอย่างเงี้ย มึงไม่ต้องห่วงกูตึ๊ดตึ๊ด I'm on my own แล้วก็ท่อนที่เล่นเสร็จตรงนี้คือเท่มาก พวกมึงอยากจะ hang with the ghost wow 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 I like counting cash wow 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 แล้วกูนั้นจะ class cancel oh no โคตรเท่ Right now I'm a man I can cry no more จะบอกว่าคือตอนแรกอะไม่ได้สังเกตตอนที่ฟังรอบแรกว่าพอรอบสองเฮ้ยเสียงแม่งลงโคตรเท่อะไม่ใช่แค่ตรง hook นะ verse ต่อไปก็คือลงเสียงเท่มาก เพลงเนี้ยชอบ beat มากเลยอะ On My Own คืนนั้นแบบ beat โคตรเท่อะ และรู้สึกว่า beat ทุก beat เป็นกลิ่นไอ 1MILL ที่แบบโคตรเข้า 1MILL อะขออภัยสำหรับผมที่ปลิวรุงรังด้วยนะคะ นัทเปิดพัดลมเพราะว่านัทร้อนมาก verse หนึ่งก็คือลงเสียงแบบเสียงโอไปเกือบทั้งหมดเลยนะ ในคลับนี่น่าจะเปิด hook อย่างเงี้ยรีมิกแบบวนๆเลยอะโคตรเดือด I can't trust no more แล้วก็คือเล่นต่อไปยัน verse เลย เท่ อัลบั้มนี้แม่งสุดจริง ไม่ค่อยได้ฟังอะไรแบบนี้เลยอะพอมาฟังย้ำอีกทีนึง เพลงโปรดนะก็ขยับไปตอนแรกอะนัทจะจัด Fuck It Up เอาไว้อันดับหนึ่งตอนที่นัทฟังอะ แต่ On My Own นี่คือชอบ hook จัดเลย ต่อไปเราไป recap Fuck It Up กันนะคะ พยายามเมื่อคืนนะคิดว่าอาจจะมี MV ตามมาไม่น่าถ้าเพลงมัน3นาที40ขนาดนี้ เพราะว่าเพลงอื่นๆในอัลบั้มหลายเพลงก็ถูกปล่อยออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ Fuck It Up คือเนื้ออังกฤษยาวมาก แต่เป็นเนื้ออังกฤษที่รู้สึกว่ามันฟังง่ายร้องตามง่าย เพราะว่า hook มันขึ้นแบบ I just be taking this drug taking this drug taking this drug ก็คือนะรู้สึกว่าตอนที่มันอยู่ใน hook มันร้องตามได้ง่าย น่าจะชวนกระโดดอยู่ I got a house on the hill มีบ้านอยู่บนภูเขานะคะ เฟกว่า hook แม่งเท่กว่าที่ฟังรอบแรกนะ คือทุกครั้งที่ reaction บางครั้งมันออกไปแล้วแบบนะกลับไปฟังใหม่ความรู้สึกนะก็เปลี่ยนไปอีกนะคะทั้งนั้นคลิป reaction บางคลิปนะก็ต้องขอโทษด้วยถ้าพูดอะไรแบบไปไม่ถูกทางไปบ้าง เพราะว่าการฟังรอบแรกมันจะมีนั่นแหละ reaction ต่างจากการที่เราได้ฟังแล้วเราได้คิดแล้วอะค่ะ เพราะว่าหลายครั้งที่เอามาย้อนฟังรู้สึกแบบเฮ้ยตรงนี้มันอันนี้นี่หว่าขาดตรงนี้ไปนี่หว่าอะไรอย่างงี้ก็แบบ ถือว่ามันเป็นการ reaction ของเราแล้วกันนะคะ นี่เป็นการ recap แบบจริงๆจังๆฟังซ้ำและพยายามฟังแต่ละทีละนิดเลย Fuck It Up มีคนหวีดมากเพราะว่ารู้สึกว่า beat เท่จริง คือมีคนส่ง DM มาเลยพี่ beat โคตรจะบ้าไปแล้วนะแบบเฮ้ยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำให้ ก็คือ beat กับ hook คือโคตรจะบ้าจริง มันมีความเอกลักษณ์นะเวลาเขาลงเสียง drug ครับอย่างเงี้ยด้วยลมขึ้นจมูกของ 1MILL อะและเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่มี verse ภาษาไทยยาวมาก ยาวที่สุดเท่าที่นัทเคยฟังมาค่ะทุกคน ตั้งแต่ verse หนึ่งก็คือนะแบบฟังไปฟังมานั้นรู้สึกแบบอ้าวนี่มัน verse ไทยยาวมากเลยนี่ นี่คือมี message เยอะมาก และพอมันเป็นแบบ verse ไทยกับอังกฤษที่สลับมาอย่างชัดเจน เหมือนแบบสื่อไปทีละอย่างนะรู้สึกว่าเพลงนี้งานละเอียดสุด มันต้องมี MV แน่นอนเลยอะเพลงนี้ดูเป็นงานละเอียด โอ้โห คอมเมนต์แทบจะบ้าทุกคน This track is fucking crazy I see อัลบั้มนี้แม่ง GOAT จริงจะมี อัลบั้มนี้แม่ง GOAT จริง แค่ EP 1ก็เดือดแล้วอะ EP 2เหลือเพลงอะไรมั่งเนี่ย On Some Shit Towers เดี๋ยวเราจะไป EP 2กันอย่างรวดเร็วไหมคะเนี่ย นี่ยังไม่รวมคนที่ขอให้นัท reaction อัลบั้ม CN ทั้งอัลบั้มนะคะ ทุกคนนะทำงานอย่างหนักหน่วงมากค่ะ I fell in love with the blank gun ปืนในกระเป๋าไม่ใช่ blank gun blank gun เป็นแบบไหนกันคะ ไหน Google help me อ๋อ blank gun คือเหมือนโมเดลปืนที่ไม่สามารถขับเคลื่อนกระสุนได้ เหมือนพวกปืนประกอบฉากใช่ไหม ใครบอกกับมึงว่าเราแก๊งกัน เท่วะใครบอกกับมึงว่าเราแก๊งกัน hook คือเท่มากแล้วแม่งมียัง verse 3อันเนี้ย Yeah I fuck it up fuck it up fuck it up เงินอยู่ใน Louis bag count it up เพลงนี้คือมีกลิ่นที่แปลกไปจากเพลงที่ผ่านมาของ 1MILL หรือเปล่าทุกคน ทุกคนคิดว่าไง ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ละเอียดกว่าเดิมนะ โอเคค่ะ เดี๋ยว recap เรามันจะยาวเกินไปนะ ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เรามี recap อยากให้ทุกคนมาฟังกันเยอะๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า EP 2จะตามมาเร็วๆนี้ค่ะไว้เจอกันนะคะ